หวัดดีเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับในช่อง Punpun Funny Love you jim กันอีกแล้วก็คือวันนี้นะคะก็จะมาเปิดคลิปเราทั้งหมดเลยนะคะ oh my god เออเด้อโอเค ก็รอแป๊บนึงนะนี่ค่ะเป็นภาพอันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นเอ่อคลิปของเราทั้งหมดนะคะ ก็จะมีอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คลิปนะ ถ้านับก่อน น่าจะไม่ควรหรอก
ทำไมนายไม่
ก็จริงๆมี
เขียนบอกว่า
ยี่สิบสอง คลิปนะคะ วันนี้ก็อยู่กับบอสซี่ ถ้าทุกคนอยากเห็นหน้าเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค นี่คือบอสซี่ อยู่ข้างๆ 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 เฮ้ย แกทำอะไรเลยเด้โอเค แกพูดอะไรนะ โอเค โอเคนะคะ เปิดต่อนะ โอเค เดี๋ยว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 โอ้ อย่าดู อย่าดู โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเปิดไปที่ modification ทำไมวะต้องเปิดที่ YouTube นี่นะคะมันก็จะมี รีวิว Monster High สอง เดี๋ยวไปดูคลิปแรกกันก่อนดีกว่าเนาะ ก็มีคลิปแนะนำตัวปันปันจ้า มารับปันปันที่โรงเรียนมาดูซิเธอพูดอะไร เปิดช่องเทียนปันปันรีวิว กุ้งมาลอนราคาต้องทำใจ หกพันห้าร้อย น่ารักน่ารักมีของให้ยืมด้วย ไปซื้อกุ้งสวยงามขั้นเทพ ทำคลิปได้แล้ว พี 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 ทำใหม่กุ้งมาลอนรีวิว รีวิวของที่ซื้อรู้จักจตุจักร พี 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 บ้าข้างรีวิวครีมเมอร์จอยรีวิวหมอนวิเศษ รีวิวกล้อง รีวิวห้าอันดับสปีชีส์ตำหนิโหด รีวิวของเล่นญี่ปุ่นจากไดโซหกสิบบาท ภาพนิ่งปันปันพาเที่ยววัดพระราม ภาพนิ่งวัดพระรามเทวันเทควันโด รีวิว Monster High แล้วก็รีวิว Monster High สอง คือมันเยอะมาก แต่ว่าถ้าเราเขียนว่าปันปยาทัพไทยสงฆ์ก็มันจะขึ้นมาเป็นแบบมีฮือฮาสาวน้อย เนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็จะเยอะมาก แล้วเราก็ต้องกดไปที่ Fun Fun Funny Love You นะคะ ก็มันก็จะขึ้นช่องเพจของเราขึ้นมานะคะ โอเค อย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะ วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ